พวกนี้คงไม่เหี่ยวกันบ้างนะ
สอง สาม จ๊ะเอ๋ น้องดีเลยอ่ะ
ยิ้มยิ้ม
หนึ่งสองสามมาบอกสักพักหนึ่งอ่ะมันจะยิ้ม นะ สวยจังเลยอ่ะเอาเริ่มมีน้ำโมโหแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เริ่มแบบไม่พอใจ โอ้ โห
เป็นนักร้องเป็นนักเล่นเพลงก็เก่ง
อยากลุกอ่ะ
รวย ปากยิ่ง
แบบอื้อขึ้นมาโอ้โอ้โอ้แบบนั่งนั่งนั่ง
ห้อย
เอาอยากนั่งอ่ะ
เดี๋ยวจะทรงพระสิริโฉมงดงาม
อยากนั่งอยากนั่งมันถึงวัยหนูเลยอ่ะ
พระไทย
มันถึงวัยเราหรือยังล่ะ
ยิ้ม
อาไทย
มันใช่วัยเราซะที่ไหนยืนจะนั่งเออมันคนละเรื่อง
ยิ้ม ยิ้มสิ
ก็ดึงออก
อุ้ย หมดแรง
มันไม่ใช่วัยเรา เฮ้ย เอานั่งนั่งมันไม่ใช่วัยเรา เอานั่งดีๆมันไม่ใช่วัยเราเฮ้ย
พูดร้ายมันนักโทษเลย
เอา เอาไงเอาไง เอาอะไรเดินนั่งยืนหรือนอนเอาไงงง